เนี่ยจังะนั่นราเดีอกออเท้วิธีไทยเท่า,ทา,ทาสีอะไ <c oughs> รได้ชเส๋ชหมอ่ะอย่างนีน้รลรอจรังเล่นะแเราฟิลเตอร์นะยายา,ยา,าเจเไปได้นะอปอบเน่ปปปปนนเเราแอทไปได้นะี่จะตอ่อกาไปอ่ะเอ,อะช้มวยก็รอ,อขอคนหาวันนี้น้อยอ,อืมก็ตอนเราตกัตุน,ลตน,นเลไรอย่างเ่ตุกดตุนแต่ลูกอกองเลยอ่ะ เออต่เต่าเราเนาะใจก็ย่าช่ม้วนลูฟเตอร์อย่างก็เต่าค้นหาตินอ่ะโอเคต่าคนหานอยอย่างเช่เต่าเรใจก็มาชเดบียมปีีเนมาาจคนหาน่ะเขากเรียกกูตืหีเกนน้อยหนอซะน้จะได้เต่านอซะมั้งี๋อวิธีไทยน่ออเคีะนหขีทอรสสดตงหน่าจะไปได้ชมปรอในชตมัวเอฟเฟกตน่อยเงอ่ะ lúc filter tên là nhau cho họ thì tỏ nhau thì mình thì lý thoại <laughs> số thay thì lại là sự à chị tôi sẽ ở số nè nó là à nó là con sốt nè thay lúc con nè họ nó nói luôn à filter nó nó nè chị ạ là thay của nó nè thì họ lúc là chỉ cho là tuổi nó nè mà thay à cứ cứ chỉ có gì nó thay đi kia đó có mặt gì nó thêm đi ạ thay kia mà nó có cho là cho nó này dạ cho cả nó nó bỏ nè thì thay nó nó nhé à chỉ lúc con nè mặt cho là gì khi mà thay to ấy mặt gì sẽ nè nó nói lấy nhỉ kháng sao lấy nhỉ kháng Ni chân nữa chân nữa chân nè chân nữa chân đấy nè, nữa chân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  nè chân nữa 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 tia nè, chân nữa Ok, uh, here, à. nơi, uh. ok, tao uh. mm. ok, clair, uh. uh, Hence, uh. game… oh ok, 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 tao ok, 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 này nè, ok, ok, này ok, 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 này, ok, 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 đuôi ok, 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 hổ đuôi lì ok, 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 nói ok, ok, nhau ok, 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 đuôi ok, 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 cho คิดต่อไปนะจีซาก็ซาวีดีโอแต่ลเนอนนะลกนอนคาร์โนโไอโฟนนะเจียวก็มาเจ้ามุเสียเฮาลูกแคบขัดเราเตานะเสียลกได้ที่หลอดเตานะจะใช้วิธีไหนกันนะเจ๊กูดีนายอะเน้น่าวแล้วลูเแคบขัดนายอะาจะเน่ม้วนิดีโอล้วนะต่อเหมือนบวกนายอะเป็นม้ววิดีโอนี่นอนล้อนะ ม้วขนม้วนขีบกูไทยเนี่ยรูสต้องที่อ่ะรู้ไทยกูดี่เอารูสต้องจะอย่าอยินลอยนอจิละก็มาเลื่อนละเคลนเก่นตอนนั้นะจีก็มาเป็นลอมัววีดีโดนสีโดนตอนนั้นนายนายอ๊อคขีบกุมัวนลอยอ่ะขีบนอขีบออกก้านจริงเราเต่าด้วขานนอหนะเราเต่าด้วยขานนออ่ะเต่าด้วขานโชว์เดียวโอเวอร์โอเวอร์เลยนะยอ่ะโอเวอร์ขานนอ่ะ ก็ละาต่อเนมวีดีโอเราคันนนะตาหกคันที่อ้อนอ่ะหอกัดหอกัดสดโตอดน้อยนจก็ละต่อความเห็นพดนะจนึงนึ่งม้วตอต่อน่ะจียวมนเราเราคอยอะเรคอกันหนึชี้หหน่งน้อยนี่น้อยอะก็ลราต่อวีดีโอขอฉนน้อยนะเจีก็รอเราอแก็ไข่นี่อะเราแกไข่เจีเราคนน้ครอบตัดนอ่ะครอบตัดนี่ก็มาเราเลือกจะน้องเข้ามาเนี่ยจีกูเอาขออีเท่ากับอีนะอ่ะเอานีน้อยน่ะ เอาอีู่นอตันท้อออกคีบอ่ะแต่ก็มาจาก็เ si ช๊มัวเดี๋ยวจ่ายจานโดยจานน่ะง er, okay. ั้นแต่อยู่เหนืยอ่ะมีน้องน่ะแต่ก็เราโอเคอ่ะแต่ก็เราคอกเขียวข้ากยาเทีะเราต้องขอแก้ไขยาะนืมแก้ไขแต่น้อยอย่าเนี่ยต้องขอจะขอบตัดยาหน้าที่ป๋อยาเทีะนั่นแต่ก็ต้องการลิจ่าขอให้เค้าเอาอีทับอีอีเท่ากับอีโอเคน้าเต่าอ่ะเคยเปหลเราใช้โอเคอ่ะ ใช้ขับไปเมนมูสี่อ่โอ้อมสิรู้เตียเลยนะ <c oughs> นาอยากจะ,ะาากีกาวาันเนอะนี่วอิญยว,ว่าไปตาหวซอยก็แก่ไข่ด้วยข้อตายะแก่ไข่ด้วยสัสเลีใจด้วยไอ้เคนึงกัดัดงตัวเลยอ่ะ อืมอ๋อร <SM. S 3> <Christina. S 2> ุเท้ยเลยนะจริงขอเชตัวไล่ได้อดตัก้งไขด้วยนะเอเสียดช่หมโอเคอืมอ๋อรุเทยเลยนะัน้มาเสียบไรซะอย่าง ชวดตังกดจือดเทนี่นันน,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 ออน,นัาเตีโลลี่ตังกดจือดเทนี่โอ้ขนาดสีนาะซื้ออืมโอเคหน่อยที่จุ๊มาชีเลอยอะโอเคลีนา่าซื้อมาลีนา่นาเจนี่เราต่อขอเลือกขนาดสุนอซีเคหกสิบเฟมเลส เดนนี่ต้องการอดลิจายอะทีนี่มันเราขอส่งออกเราล้มใหม,ม่ใหม่ลูกสนของเราเนี่ยนะซาเตอร์นะ <c oughs> ่ะจีก้ลินได้อะจีเสียเตาลอจีเปหมูเช่ากนะินเนอะเดี๋ยวเสียเตาลอในเร่องลิจานะยังเช่กินนะไปอ๋อจีรู้เทียเลยนะ Rồi chắc sư, lại À, lên tình nghĩa là Bác có like xe đâu, ai kia hay nà lọ Hãy bác mình tìm tâm ai kia ở tiktok thiêu Nhưng chúng lăng kia ai này chỉ thế này Nhưng FC